ครับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ <coughs> ตัวปั๊มน้ำเนี่ยมันเวลาเราเปิด น้ำเบาๆเนี่ยมันจะไหลช้า ตัวน้ำไหลช้าแล้วปั๊มมันจะทำงานแล้วมันก็จะตัดไป ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นที่ pressure switch มันก็ ลองปรับให้เพิ่มแรงดันดูมันก็ ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ผมก็เลยลองเช็คถังไดอะเฟรมดู เนี่ยตัวถังไดอะเฟรมถังลมเนี่ย ก็เลยเติมลมเพิ่มเข้าไปดู มันก็ ยังกลับมาเป็นอาการเดิมอีก ทีนี้ ก็ลองไล่ดูว่ารอบๆเครื่อง เพราะเครื่องมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ว่าลองเช็คดู แต่มาเจอปัญหาหนึ่งเนี่ย มีจิ้งจกนะครับ นอนตายอยู่ข้างในใบพัด ซึ่งผมก็คิดว่าตัวจิ้งจกเนี่ยมันไปเพิ่ม แรงหนืดทำให้ตัวใบพัดเนี่ยมันทำงานไม่ได้ มันหมุนได้ไม่เต็มที่ ทำให้ปั๊มน้ำเลยทำงานไม่เต็มที่ ครับ คลิปนี้ก็ผมก็จะพามาดูวิธีการเอาออกนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะถอด แต่มันมีน็อต2ตัว ซึ่งมันอยู่ใต้เครื่อง1ตัว แล้วก็อยู่ตรงนี้อีก1ตัว ซึ่งถ้าถอดถังนี้ถังไดอะเฟรมเนี่ยน้ำก็จะ บ่าลงเครื่อง แล้วก็ถ้าเราจะยกเครื่องนี้ เราต้อง ขยับท่อนะครับ ขยับพวกท่อพวกอะไร ซึ่งอาจจะต้องถอดท่อตรงนี้แล้วน้ำมันก็จะบ่าลงอีก ซึ่งมันก็ทำให้เครื่องมันก็ไม่ดีนะครับ โดนน้ำ ก็เลย จะเคลียร์ใช้ครีมนะครับ ในการหนีบออกมา ก็จะพามาดูว่าตัว ปัญหาเนี่ยมันเป็นยังไง นี่ครับคร่าวๆผมก็เห็นแล้วมันอยู่ในนี้ นี่ครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับมันอยู่ในเนี่ย นี่มันจะอยู่ในร่องนี้ นั่นแหละครับข้างมัน นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ จะพามาดู การคีบออกนะครับ จริงๆผมก็อยากถอดแต่ว่ากลัวน้ำบ่าออกมานะครับ แต่ว่ามันก็ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาทั้งตัวไหม มันเข้าไปข้างในแล้วครับตอนนี้ ลองจะใช้ อะไรที่เขี่ยๆได้ ครับออกมาแล้วนิดนึง ครับซูมไปดูใกล้ๆเลย นะครับ โผล่มานิดนึงแล้ว บอกตามตรงนะครับว่าผมเป็นคนกลัวจิ้งจกมาก แต่กับงูเนี่ยกับงูก็ไม่กลัว แต่กลัวจิ้งจก งูมันเข้าไปข้างในอีกแล้ว น้องเข้าไปข้างในอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับ ลงมาแล้ว แห้งมากเลยนะครับ ปึ๊บหนีบไม่ได้ด้วยนะครับน้อง มัน น้องเข้าไปได้ยังไงเนี่ยขนาดมีฝาครอบแล้ว ครับ ออกมาแล้วนะครับ โอ้ย เนี่ยครับ ดูน้องกัน นี่ครับตัวปัญหา ผมจะลองส่องดูในเครื่องว่า มีอีกไหม ก็ไม่มีแล้วนะครับนี่ครับ หลายคนก็มองข้ามไปปัญหานี้ ปกตินี่มันจะมีฝาครอบ ปิดอยู่ นี่ครับ ก็ใหญ่ใช้ได้เลย แข็งแล้ว หางเนี่ยหลุดไปแล้ว ไม่รู้หางอยู่ไหน มันจะมีฝาครอบ แต่ก็ไม่มีแล้วครับไม่มีเศษแล้วก็เช็คดูแล้ว ก็ ฝากไว้นะครับว่ามันอาจจะบางทีเราก็ไม่ได้มองเราไม่ได้มองเห็นตรงนี้นะครับ เราก็มองข้ามไป ซึ่งผมก็ไปปรับตัว pressure switch แล้วก็ ปรับแรงดันถังไดอะเฟรมก็ มันก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรามาเจอแล้วตัวที่ขวางใบพัดทำให้ตัวปั๊มน้ำทำงาน ไม่เต็มที่นะครับ ดีนะครับ ปั๊มไม่ไหม้นะครับ